สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับวันนี้ครับเสาร์ของวันที่สามนะครับเสาร์ของวันที่สาม ครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รัฐบาลประกาศผล นะครับแนวทางรัฐบาล ไปครับได้ สองสาม วันนะครับ ก็มีหลายสำนักนะครับ เอฟ ซี อ่าที่ทางช่องเฮาติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่ง ชุดประกบคู่ก็ถือว่าเขาหลายสำนักนะครับ ครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับสิมีแนวทางตัวเลขครับของอาจารย์หนองปือ นะครับงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกัน ครับงวดที่แล้วครับหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับอาอาจารย์หนองปือนะครับ แนวทางครับ ให้บนลงล่างครับน่าเสียดายแล้วก็แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์หนองปือนะครับ มาบนมาล่างกันเลยนะครับคืออาจารย์หนองปือนะครับวิ่ง วิ่งบนเก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่ง แล้วก็ตัวเน้นบน แล้วก็คือเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เพิ่นเน้นแต่ว่าลงล่าง แล้วก็ที่นี่เลขวิ่งล่างนะครับหกกับหนึ่ง ก็คือหนึ่งมานะครับสำหรับมาบนล่างบอกง่ายๆนะครับ เอฟ ซี เลขวิ่งของเพิ่น นะครับแต่ว่าเพิ่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นแยกบนแยกล่างนะครับ แล้วบัตรที่นี่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับทางช่องนะครับเพราะว่า อ่าทางแอดวิไลนะครับได้โทรไปหาเพิ่นเมื่อกี้นี่เองนะครับ ท่านอาจารย์หนองปือว่าเฮ็ดไว้แล้วแนวทางตัวเลขนะครับหลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลนะครับ อาจารย์หนองปือเพิ่นก็คำนวณ แนวทางตัวเลขงวดวันที่สิบหกธันวาคมต่อเลย นะครับเอามือนี้ ส่งเศร้าๆนะครับแอดวิไลยังบ่ทันได้ออกไปไสนะครับหลังจาก อ่า กลับมาจากบ้านสวนนะครับกรีดยาง เรียบร้อยนะครับหยอดน้ำกรดไปที่เรียบร้อยกะเข้ามานะครับก็เลยอยากเอาตัวเลขแนวทางครับของท่านอาจารย์หนองปือครับงวดสิบหก ธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนองปือนะครับงวดนี้สิเป็นจังใดน่าติดตามส่ำใดนะครับเฮามาเบิ่งกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง สิบหกธันวาคม ท่านอาจารย์หนองปือครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ นี่เป็นตัวเลขครับงวดที่ผ่านมานะครับของอ.หนองปือนะครับ เอฟ ซี ก็คือสิได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับทางแอดวิไลได้ลงให้เบิ่งได้ชมแล้ว นะครับบนเก้ากับหนึ่งครับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับเก้ากับหนึ่ง อ่าแนวทางมีแค่นี้ครับเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแต่ว่าลงล่างนะครับเก้าหนึ่ง และล่างครับเพิ่นวิ่งหกกับหนึ่งก็คือเอาง่ายๆ เลขวิ่งของเพิ่นล่างครับหนึ่งมานะครับ บนวิ่งเก้ากับหนึ่งกับเก้ามา อ่าครับเรามาติดตามกันว่า งวดสิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้อาจารย์หนองปือ อาจสิได้ตัวใดแนวทางส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสิเขียนให้นะครับนี่ครับเพิ่นส่งมาให้พูดคุยกันเมื่อกี้นี่นะครับอ่าบ่ได้สัมภาษณ์สดๆเพิ่นเพราะว่าเพิ่นติดภารกิจนะครับท่านอาจารย์หนองปือนะครับอ่ามาเบิ่งนำกันนะครับงวดนี้ สิบหกธันวาคมเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกัน อ่าเดี๋ยวแอดวิไลสิเขียน ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งใหม่กันนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้แคปหน้าจอกัน นะครับอน้องปือนะครับอน้องปืออน้องปือครับ สิบหกนะครับสิบหกธันวาคมนะครับสิบหก อ่ะถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีหกหกนะครับ อ่ะนี่ครับอน้องปือสิบหกธันวาคม อ่ะรอนะครับให้แอดไว้ไล่เขียน ให้เข้ามาเบิ่งนำกัน อ่าแนวทางงวดนี้นะครับท่านอาจารย์น้องปือนะครับให้มาเป็นบนล่างเด้อครับ บน บนล่างนะครับอ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่างวดนี้ท่านอาจารย์บ่แยกบนแยกล่างนะครับ คือบนล่างรวมกันเอาง่ายๆเอาครับมาเบิ่งเลยครับ บ่หลายตัว นะครับเฮามาเบิ่ง วิ่งนะครับอ่างวดที่ผ่านมากอะโซ่ไปแล้วแตกบนล่างนะครับสำหรับเลขวิ่ง วิ่ง เจ็ด กับแปด อ่ะเขียนตัวใหญ่ๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันชัดๆวิ่งเจ็ดกับแปด อ่ะมาเบิ่ง มีชุดสามตัวชุดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เก้า แปด เจ็ดครับ เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งชุดสองตัวต่อกันไปเลยครับ ชุดสองตัวครับแปดเจ็ด คู่แรกนะครับ คู่ที่สอง หก เจ็ด คู่ที่สามครับ หก แปด คู่ที่สี่ครับ เก้าเจ็ด อ่า มีตัวกันน้ำครับกัน กัน ตัวกันคือ หนึ่งสอง หก สี่ หาคุณพ่อคุณแม่ครับเรียบร้อยครับแนวทางเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมแคปหน้าจอกันเลยนะครับ เอามาฝากมาตอนกันนะครับ เอามาฝากมาตอนกัน อันนี้ครับงวดที่ผ่านมาเอาเปรียบเทียบให้เบิ่งอีกรอบนึง นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าของอาจารย์หนองปือเด้อครับ อ่าตัวเลขชัดเจนบ่น้อครับอ่าตัวเลขคือสิชัดเจนนะครับ อ่าอหนองปือนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าแนวทางงวดนี้นะครับท่านอาจารย์นะครับบแยกบนแยกล่างนะครับเป็นบนล่างรวมกันนะครับเป็นบนล่างรวมกันนะครับ เป็นบนล่างร่วมกันเด้อครับอ่า วิ่ง บนนะครับเจ็ดกับแปดนะครับอ่าชุดสามตัวมีชุดเดียวครับ อ่าเจ็ดกับแปดเป็นบนล่างนะครับ แนวทางชุดสามตัวครับเก้า แปด เจ็ด และการชุดสองตัวครับมีครับแปด เจ็ด หก เจ็ด หก แปด เก้า เจ็ดตัวกันครับ อ่ามี หนึ่ง สองกับหก สี่อ่าหนึ่ง สองกับหก สี่นะครับนี่คือตัวกัน ของอาจารย์น้องปือนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเอามาอ้างอิงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน อ่าวิ่งบนเก้ากับหนึ่งนะครับเก้ามาวิ่งล่างหกกับหนึ่ง หนึ่งมา เก้า หนึ่ง อ่าอยู่บนแต่ว่าแนวทางลงล่างตรงๆกันเลยนะครับนี่คือสคริปต์งวดที่ผ่านมาเอามาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอน้องปือ น่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งครับเข้ามาเบิ่งกัน ว่างวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมนะครับ ถือว่าในช่วง เดือนสุดท้ายของปีนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็คือวันที่สิบหกนะครับ เอาตัวเลขแนวทางครับคือสิชัดเจนอยู่เนาะครับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับคือสิชัดเจนแคปหน้าจอเป็นแนวทางนะครับฝากตอนกันครับมื้อนี้ หลังรัฐบาลประกาศผลท่านอาจารย์ว่าปล่อยมาเลยนะครับ อ่าปล่อยมาเลยเดี๋ยว อ่าจะมีการว่าไปก๊อปไปปีกันนะครับอ่าอาจารย์ส่งมากันแบบด่วนๆพูดคุยกัน ท่านอาจารย์ว่ามาให้เห็นแน่นอนคือเก่าหวดนี้นะครับอาอย่าพลาด มาลุ้นจับคู่ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่ามีความเคลื่อนไหวจังใด อ่าท่านอาจารย์สิ มีเน้นย้ำให้จังใดโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลกะสิติดต่อท่านอาจารย์เรื่อยๆ แล้วก็คลิปต้นๆ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อครับย้ำกันอยู่ตลอดนะครับเป็นคลิปต่องวดของอน้องปือนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับสกๆมันๆลำรวย ครับอยู่ดีมีแห้งทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ